ค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข แม่นางพัทยานะคะ เลขสูตรนะคะ โทรมาสายด่วนๆเลยนะคะ เพิ่นบอกว่าสูตรนี่เป็นสูตรไม่ย้อนหลังเบิ้งเขามา3งวดซ้อนมิตร3ตัวตรงๆนะคะ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะให้มาแล้วเลข3ตัว ข้างบนนะคะ3ตัวหางเดียวนะคะข้างล่างกับหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดนะคะ เพิ่นบอกว่าข้างบนตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ หางเดียว จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่นางพัทยางวดวันที่1พฤศจิกายน2566นะคะ
ฮัลโหลค่ะ
แม่หวัดดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่โทรหาสองเทื่อ
สองสามสายค่ะขอโทษหลายๆหนูไม่ได้รับสายค่ะ โทรศัพท์อยู่ในรถ
เออ อันคือสิไปเฮ็ดงานอยู่ติแม่ว่าบ่ทันได้อวยเข้าบ้านบ่ว่าซั่น
ค่ะทั้งเหตุงานนำทั้ง ยากหลายๆอย่างค่ะ
เออ รู้จัก แม่ก็ว่าสิอัน มื้อแลงค่อยสิโทรหาอีกเทื่อนึงว่าซั่นบัดนี้
ค่ะหนู
ถ้ามาเว้ากันอิหยังกันก็เลยลืม
ค่ะหนูอ่านไลน์สา
อัน ว่าสิบ่โทรหาดอกวันนี้แม่ได้เลขสูตรใหม่มาเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งมันคือเข้าดีแท้
ค่ะ
ว่าซั่น บัดนี้อัน มันได้คู่เดียวคู่เดียวบนล่างเลยแม่
สำหรับคนทุนหน่อย
เออแม่เลยว่าเอาไปลองมึงดูหามันเข่าหาเป็นยังบุญให้ว่าสั่น
ค่ะ
สูตรจุ้มเก่าแม่ทิมไปเบิดแล้ว
ค่ะ
แม่หาเอาไหม
อื
แม่เฮ็ดไหม
ม
อาบนเอาเลยเอาเลยเด้อ
ค่ะ บน
บนเด่นซี
เด่นสี่
เออเด่นซีจับคู่ได้47
47
แล้ววันนี้อันหลักร้อยได้1147แม่นั่ง
เป็น147
เออคู่เดียวเลย
อืม
เราก็บ่ต้องกลับอีก
อ๋อตรงตรง
อันแม่เฮ็ดย้อนหลัง เฮ็ดย้อนหลังเมือง446เมืองหนึงนี่มันก็เข้าแม่
ค่ะ
แม่บ่ได้เบิ่ง แม่บ่ได้ค้นคว้าเบิ่งบัดนี้แม่มาเฮ็ดลองเบิ่งมันก็เลยเข้า มันเข้ามาได้3งวดแล้วตั้งแต่อัน 812แล้วก็มาเข้า202แล้วก็มาเข้า446งวดนี้ได้147
อืม ค่ะ เฉพาะสูตรนี่แม่นบ่ค่ะแม่
พอสูตรนี่มันสิเป็นเลขคู่เดียวคู่เดียวบน3ตัวไปเลย
ข้างล่างมีบ่ค่ะ
บัดนี้คันมัน ข้างล่างนี่อยู่คู่เดียวด้วยกัน
อืม
ข้างล่าง ข้างบนนี่ก็คือแล้วแล้วเนาะ
ค่ะ
ใส่คู่เดียวกัน เราก็บ่ต้องกลับเด้อคันเล่นก็เล่นไปเลยแม่ก็สิเล่นคือกัน
อืมตรงๆไม่ต้องกลับ
จักว่า ตรงๆคันนั้นเป็นจังบุญให้นั่นว่ามันโอ้ย ว่ามันเทวดามาโปรดพุ่นละแต่ว่าหางมันสิเข้าให้เฮาบ่แต่ว่าก็ลองเบิ่ง
<laughs> ค่ะลองเบิ่งค่ะลองเบิ่งเลขหางเดียว
กัน ว่าเลขหางเดียวมันก็เป็นน่าลงทุนอยู่แม่ก็สิลงคือกันเด้งวดนี้
ค่ะค่ะ เฮ็ดเบิ่งมันเข้าสามงวด
แม่กำลังจะดำรุนกัน
ฮะแม่ เฮ็ดเบิ่ง
บัดนี้นี่เอาเลขล่างเด้อล่ะ
เลขข้างบนนี่เฮ็ดเบิ่งมันเข้าสามงวดซ้อนแล้วมันบ่ค่ะ
เอา3งวดนี่งวดที่4แต่ว่า
มีแต่สามตัวตรงมันบ่ค่ะแม่
ขัดใจ หาสูตรใส่กันมันได้ตัวเดียวกันเบิด
อื
เลขหาสูตร
ม
มันมาลงตัวเดียวกันเบิด1 4 7เบิด
อ้าวข้างล่างหนูพร้อมแล้วค่ะแม่
แต่ที่นี่ ข้างล่างเด้อบัดนี้เด้อข้างล่างวิ่ง2
ข้างล่างวิ่งสอง
จับคู่ได้2 4ตัวเดียว
อืม
บัดนี้แม่เฮ็ดย้อนหลังเบิ่งสูตรนี่ก็เฮ็ดย้อนหลัง44วังนึงเนี่ยจะมันซัวหลายอย่างว่าแม่ว่าค่ะ
อื
บัดนี้เสียดายน้ำคน
ม
เสียดายน้ำคนก็เลยมาเฮ็ดล่องเมืองมันเลยได้ มันได้หลายคู่อยู่แต่ว่าคู่เด่นมันเด่นสุด ในสูตรนะมันคือได้2 4ตัวเดียวก็เล่น2 4ไปเลย ออกก็ออกบ่ออกก็บ่ออกเท่านั้นล่ะนี่เท่านั้นสูเท่านั้น
ข้างล่างนี่ได้กลับอยู่บ่แม่
คันจะกลับก็กลับไว้จักน้อยข้างล่างก็บ่มั่นใจปานใดย้านมันกลับ
อืม
แต่ว่า6 6กับ4 4นี่มันบ่กลับแล้ววังนึงนี่ที่ผ่านมาเนี่ยมันได้
มันบ่ได้กลับแล้วมันเป็นเลขเบิ้ล
แม่ก็ไปซื้อไว้ล่องเบิง เฮ็ดแล้วไปซื้อไว้ล่องเบิงแล้วผัดไปคืนเขาเอาไปคืนเขาย่านมันบ่ออกมันได้คู่เดียว
อืม เสียดายเนาะ
วังนึงนี่มันก็ได้4 4คู่เดียวก็เลยบ่ซื้อปล่อยมันออกมันออกอีหลี
ค่ะ อืม
บาดนี้มันได้2 4ตัวเดียว
บนเป็นบนล่างเป็นล่างมันบ่ค่ะแม่
ก็เพราะ บ่บนล่างบ่เล่นตารางอย่างเดียวเลยเนี่ย
ค่ะ
2เนี่ย
สรุปมาแนวทางของแม่นางพัทยางวดวันที่1พฤศจิกายน2566สูตรนี้เป็นสูตรใหม่เขามา3งวดซ้อนมีแต่3โตตรงมันบ่ค่ะหนูเข้าใจถูกบ่
ใช่นี่เป็นงวดที่สี่
ถ้าเขางวดนี้จะเป็นงวดที่
นี่เป็นงวดที่สี่
ถ้าเขางวดนี้จะเป็นงวดที่สี่
แล้วก็แม่ ใจแม่ก็เลยเอาลง
ค่ะ
แม่ก็คิดว่ามันสิเข้านั่นล่ะ
เลขบนนี่ให้เด่นสี่ จับคู่ให้
เด่นสี่
ค่ะ จับคู่ให้1เป็นหลักร้อย เป็น 147
หนึ่งเป็นหลักร้อย
ตรงๆไม่ต้องกลับ
147ตรงๆเลยไม่ต้องกลับ ถ้าหลุดก็คือหลุดถ้าเข่าก็คือเข่า
สำ ค่ะสำหรับข้างล่างนี่
หาสูตรตู้เกิดกันหมด
ข้างล่างนี่ให้
แล้วก็มาเฮ็ด ข้างล่างก็ได้24 เท่านั้น
ค่ะ 24แต่ว่า24นี่ให้กลับนำแม่นบ่ค่ะ
อ้าวคันซ่าว่ามันไปตามสูตรมันก็บ่กลับแล้วล่ะ
ให้เพิ่นพิจารณาเอาแม่นบ่ค่ะแม่
เออแล้ววันนี้อันตัวร่องน่ะมีอยู่ตัวร่องนั่น26
ล่องสอง
ข้างล่างเด้
ค่ะข้างล่าง26
มีเท่านั้นล่ะ
26เป็นตัวกัน
อันมันเข้าให้งวดนี้นี่ว่าแม่นโอ้ยคือสิหันใจยิ้มอยู่หรอกคิดว่า
<laughs>
เพราะว่าแม่ก็สิเห็นตายอยู่
สรุปว่าตัวร่องข้างล่างนี่ 26เสียง
อย่างหน่อยก็บ่รู้ ตัวร่อง26 ตัวเด่น24
ค่ะ ค่ะ ข้างบน47เม็ดเดียว
เม็ดเดียว147เม็ดเดียว
ค่ะ
กะมันเป็นงวดที่4แล้วก็ย่านมันบ่เข้าแต่ว่าเลขมันไหลเข้ากันเบิดมา คือเลขหาสูตรมันได้ตัวเดียวกันเบิดนะแม่เฮ็ดแม่
ค่ะ ค่ะ
งวดที่มานี่446หาสูตรมันก็ได้ตัวเดียวกันเบิดได้446เบิดทุกสูตรเลย
อ้าวขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ
แต่ว่า
ที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอ FC โชคดีกับแนวทางของแม่นะคะ ขอให้แม่โชคดีถูกเลข3ตัวเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าสูตร เดี๋ยวผมให้ยังว่าอยู่นี่ล่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่นางพัทยานะคะ เพิ่นไปค้นสูตรใหม่มาเพิ่นว่าย้อนหลังเบิ่งเขา3งวดซ้อนมีแต่3ตัวตรงๆนะคะ งวดนี้ถ้าเขางวดนี้จะเป็นงวดที่4นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC กับพิจารณาเด้อค่ะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เพิ่นก็แยกบนแยกล่างนะคะบ่ได้ร่วมกันนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็ให้มาเฮาก็มาลุ้นนำกันนะคะ ว่างวดนี้จะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ เพิ่นก็ยืนยันว่าเลข ข้างบนเด่น4นะคะข้างบนนี่เด่น4แล้วเลขหลักร้อยเพิ่นบอกว่า1นะคะเพิ่นให้147แล้วก็บ่ต้องกลับตรงๆนะคะสำหรับข้างบนข้างล่างนี่วิ่ง2นะคะ วิ่ง2ข้างบนวิ่ง4นะคะ เพิ่นก็ให้24โตเน้น26เป็นโตกันนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกันแนวทางของแม่นางพัทยานะคะ